กันต่อนะครับ มาเริ่มกันที่ภารกิจพนักงานของท่านนายกรัฐมนตรี ยังอยู่ที่อิตาลีนะพี่อิฟ
ค่ะ
ก็ลุยงานกันต่อเนื่องนะครับ ก็เดินทางเยือนอิตาลีอย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้ครับช่วงเช้าเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีไปหารือกับนักธุรกิจด้านการบิน การประกันภัย แล้วก็เรื่องของยานยนต์ ไปเชื้อเชิญให้เขามาลงทุน แล้วก็ตั้งสำนักงานในพื้นที่ประเทศไทย เตรียมสร้างงานให้กับคนไทย
รายใหญ่ทั้งนั้นเลยที่ไปหารือไปเจอมานะคะ
ใช่ ครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ เปิดเผยว่าในการพบปะหารือกับนักธุรกิจ บริษัทลีโอนาร์โด บริษัทนี้เป็นบริษัทขายเครื่องบินทั้งขายเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ รัฐบาลเนี่ยบอกว่ามีจุดประสงค์ 2 เรื่องที่พูดคุยกันก็คือ การย้ายสำนักงานภูมิภาคมาที่ประเทศไทยไปจีบเขานะครับ แล้วก็เรื่องของการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุง ซึ่งพอไปพูดคุยแล้วบริษัทลีโอนาร์โดเนี่ยเขาสนใจประเทศไทย แต่เรื่องของศูนย์ซ่อมบำรุงเนี่ยก็ต้องขอดูเรื่องของปริมาณก่อน ซึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลก็คืออยากจะอัปเกรด Aviation Industry ก็คือธุรกิจด้านการบินอุตสาหกรรมการบิน ไม่ว่าจะเป็นจากสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง สนามบินล้านนา แล้วก็สนามบินอันดามัน นอกจากนี้นะครับมีการพูดคุยเรื่องของสนามรองที่มีขนาดเล็กด้วย เช่น หากต้องใช้เครื่องบินประเภท ATR นะครับก็จะมีขนาดเล็กกว่าเครื่องบิน Airbus 320 ที่ใช้อยู่หรือว่า Boeing 737 ที่ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย ซึ่งสนามบินรองเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถรับเครื่องบินใหญ่ๆเหล่านี้ได้ รวมไปถึงต้องการให้อัปเกรดครับกองทัพไทยทั้งหมดตามแผน 5-10 ปีที่พูดคุยกันไว้ที่ฝรั่งเศส ก็เลยบอกให้ทางบริษัทนะครับพูดคุยต่อเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเรื่องของอัปเกรดกองทัพพูดคุยกับทูตทหารโดยตรงเลย แล้วก็ฝากไปถึงกระทรวงการต่างประเทศครับว่าติดต่อกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดหน่อย ว่าบริษัทดังกล่าวมีศักยภาพในการจัดทำเรื่องอุตสาหกรรมด้านกลาโหมด้วยนะ อาจจะพูดคุยดีลกัน ส่วนการพูดคุยกับบริษัทเจเนราลี่ครับซึ่งเป็นบริษัททำประกันคุณผู้ชม ก็มีความมั่นใจว่าตลาดไทยเนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นไปอีกมาก จึงเป็นช่องทางที่เจเนราลี่เนี่ยเขาหมายปองมองประเทศไทยอยู่ครับ แต่ก็มีความลำบากในการนำเสนอเรื่องของคณะกรรมการในเรื่องของการลงทุนจำนวนมากในประเทศไทยนะ เพราะว่าข้อกังวลเขากังวลเรื่องของการถือหุ้นเพียง 49% แต่เขาพูดแบบนี้ขึ้นมาครับท่านนายกแหมขายของเก่งจริงๆนะท่านนายกแจ้งกลับไปเลยครับว่า หากตลาดมีขนาดใหญ่มากแม้จะถือหุ้นเพียง 49% ค่าตอบแทนในการที่จะได้กำไรทำกำไรมันก็สูงอยู่ดีครับ
ค่ะ
พร้อมกับเชื่อนะครับว่าอุตสาหกรรมด้านประกันภัยเนี่ยสามารถเติบโตไปได้ไกล ก็ขอให้บริษัทดังกล่าวเนี่ยกลับไปคิดทบทวนครับ แล้วก็คาดหวังด้วยครับว่าจะกลับมาลงทุนมาสร้างงานให้คนไทยเพิ่มนะครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็น
ต่อจาก
top salesman เลยนะ
ใช่โอ้โหลีลานี่ใช่ย่อยนะครับ
ค่ะ
ต่อจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับบริษัทยานยนต์ดูคาติมอเตอร์ บริษัทนี้คุณผู้ชมรู้จักกันดีนะครับ ใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ดูคาตินี่ก็จะรู้จักบริษัทนี้เป็นบริษัทสัญชาติอิตาลี มีกิจการ 10 แห่งในภูมิภาคนะ ส่วนในอาเซียนอยู่ที่ประเทศไทยครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งเปิดโรงงานแห่งใหม่ที่ระยองอย่างเป็นทางการไปหมาดๆร้อนๆนี่เอง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ และไทยถือเป็นศูนย์กลางหลักในการผลิตจักรยานยนต์ดูคาติ แล้วก็ระบบส่งกำลัง โรงงานในต่างประเทศมีแห่งเดียวของดูคาติก็อยู่ที่ไทยนี่แหละ นายกรัฐมนตรีเชิญชวนให้บริษัทพิจารณาหน่อยครับ เรื่องของการขยายการลงทุนการผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า
อื
สมรรถนะสูงมาผลิตที่ไทยสิพี่
ม
ที่ไทยเขามีดีนะ
อืม
เพราะว่าจะเป็นฐานการส่งออกได้ดีเลย ประเทศไทยมีความพร้อมทั้งด้านที่ตั้งศูนย์กลางของภูมิภาค ระบบโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลให้ความสำคัญรวมไปถึงคมนาคมขนส่งโลจิสติกที่สะดวก รวมทั้งข้อตกลงทางการค้ากับอีกหลากหลายประเทศนี่ไปจูงใจไปขายของได้ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะคือถ้าให้ คะแนนนะคะต้องให้ top เลยสำหรับเซลแมนท่านนี้นะคะ